หลัง ตา หู ปาก นิ้ว สมอง แล้วก็ชี้ลงไปที่ปาปาป้าไปพร้อมกันคุณอะไรคะคุณป้า ปาปาป้าสระอาปาป้า มีกบ
ตัวใหญ่ในกระเป๋าคุณ
ในกระเป๋าใครมีกบไหม มีเหรอคะ และมันกระโดดออกมาเหมือนกบคุณป้าไหม ไม่มีมาหน้าถัดไปเอาใหม่ละ เอาใหม่เอาใหม่ล้าง ใครยังไม่พร้อมล้าง ตา หู ปาก นิ้ว สมองเมื่อกี้บอกว่านิ้วชี้นิ้วต้องชี้ด้วยแต่คุณครูอนุญาตให้ใช้ดินสอชี้ได้แต่ต้องใช้ด้านไหนชี้คะ ด้านยางลบเพราะถ้าเราใช้ด้านที่เป็นดินสอจะเป็นยังไงคะเลอะเทอะอ่ะดูตรงนี้แล้วก็อ่านตามคุณครูอ่านตามคุณครูพร้อมจะเรียนหรือยัง เก่งมากตรงนี้กออากา กออากาอยู่ไหนกออากาอยู่ไหน ถูกต้องกออากาอยู่ไหนคะชี้เลย ถูกต้องเอาใหม่กออากา กามา บรรทัดที่สองนออานา กามานา บรรทัดที่สามตออาตา ตามานา บรรทัดที่สี่ค่ะขออาหา กามาหาตา บรรทัดที่ห้าหาให้เจอชออาชา ราชา บรรทัดสุดท้ายเลยมออามา ราชามาหาตา เมื่อกี้อ่านตามคุณครูรอบที่สองอ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่พร้อมนะคะเอาล่ะพร้อมจะอ่านหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
Happy Happy เดี๋ยวคุณครูดูว่าใครพร้อมของจริงไป1 2 3กออากากา มา นออานา กา มา ตออาตา อา มา ต่อไปขอ อา กามา หา ตาต่อไปชออาชา รา สุดท้ายมออา ราชามา สองรอบแล้วอ่านสองรอบแล้วรอบที่หนึ่งนักเรียนอ่านตามคุณครูรอบที่สองอ่านพร้อมกันแต่รอบที่สามคุณครูจะให้นักเรียนเป็นคุณครูนักเรียนจะเป็นคุณครูจะเป็นนักเรียน ได้ไหมคะได้ให้นักเรียนเป็นคุณครูและคุณครูจะเป็นนักเรียนอ่านตามนักเรียนต้องอ่านนะ พร้อมจะสอนคุณครูหรือยัง โอ้ happy ตลอดอ้าวไปหนึ่งสองสาม พอ เฮ้ยคุณครูอ่านตามด้วยสิทีละครึ่งทีละครึ่งเอาใหม่เอาใหม่ค่ะหนึ่งสองสาม กออากา กามา นออานา กามานา ตออาตา เอาตาอะไร ตามานาต่อไป หออาหา กามาหาตาเก่งมากต่อไป ชออาชา ราชา มออามา ราชามาหา ตาและรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายคือ อ่านในใจ อ่ะลงมือปฏิบัติหนึ่งรอบคุณครูก็จะอ่านด้วยต่างคนต่างอ่านนะคะอ่านในใจห้ามมีเสียงหนึ่งสองสาม ไหน ไม่ขำไม่ขำ อ่านได้ อันไหนพออาไกลไหมนะสวินโมแต่เล่นเห็นไหมเพื่อนเขาอ่านได้หมดแล้ว นะคะ ตามา อันเนี้ย ตานา ตามานา โอเค อ่านเก่งขึ้นไหมคะ คนแรกเลยไหนคุณครูถามใครรู้สึกว่าตัวเองอ่านเก่งขึ้นเลยใครรู้สึกโอ้ยจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า พิสูจน์ไปพร้อมกันรอบสุดท้ายก่อนจะไปเขียนหลังตรงตาดูหูฟังปากอ่านนิ้วชี้สมองคิดไปพร้อมกันหนึ่งสองสามกออากากา มา นออานา กามา นาตออาตา กามานาหออาหา กา มา หา ชออาชา มออานา ราชามา มาหน้านี้ไปเดี๋ยวอ่านตามครูพร้อมชี้ชี้กามา ใครยังไม่มา กามา เรียกค่ะทายา มาหา ฝากา ไปบรรทัดที่สองยาชา มานา หาตา ขากา บรรทัดที่สามค่ะตามา ลามา คาถา ราคา บรรทัดสุดท้ายดารา ราชา มาม้า